ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับโครงการ Paolo at Home อยู่ไหนก็รักษาได้ สำหรับโครงการ Paolo at Home อยู่ไหนก็รักษาได้ เป็นการเชื่อมโยงการบริการของทางโรงพยาบาลเปาโล ด้วยการนำเทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยในการยกระดับการบริการของทางโรงพยาบาล ให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัล และสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตลอดจนกลุ่มคนไข้ปัจจุบันที่ต้องมาติดตามผลการรักษา และคนไข้ใหม่ที่ต้องการปรึกษาแพทย์ ให้ได้รับการบริการเข้าถึงได้โดยตรง และสะดวกยิ่งขึ้น วิธีการง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์ ไอ ดี เพิ่มเพื่อนมาที่ Paolo at Home ท่านก็สามารถได้รับบริการปรึกษาแพทย์ผ่านวิดีโอคอลซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำขั้นตอนต่างๆต่อไป นอกจากนี้ทางโครงการ Paolo at Home ยังได้นำนวัตกรรม Paolo Tight Care เทคโนโลยีในการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และปรึกษาแพทย์ออนไลน์ ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เข้ามาใช้ในการให้บริการตรวจสุขภาพที่บ้านให้กับคนไข้ทำให้การปรึกษาเป็นไปได้อย่างทันท่วงที มีประสิทธิภาพ สะดวก ประหยัดเวลา เหมือนกับการมารับบริการจริงที่โรงพยาบาล บริการของ Paolo at Home นั้นจะครอบคลุมครบวงจรทั้งหมด สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง บริการให้การรักษาผ่านวิดีโอคอล สอง บริการเจาะเลือดและตรวจสุขภาพที่บ้าน สาม บริการจัดส่งยา สี่ บริการฉีดวัคซีนที่บ้าน หากคุณมีความกังวลในอาการที่คุณเป็นอยู่ มาปรึกษาแพทย์ออนไลน์กับ Paolo at Home สิคะ